การระบาดของโรคโควิด-19 ระลอกเดือนเมษายน 2564 พบกลุ่มก้อนหรือคลัสเตอร์สำคัญ ทั้งจากสถานบันเทิง ร้านอาหาร โรงเรียน และกิจกรรมรวมกลุ่มในหลายจังหวัด โดยตัวเลขผู้ติดเชื้อมากกว่าการระบาดในระลอกก่อนหน้านี้ ประกอบกับช่วงสงกรานต์มีผู้เดินทางหลั่งไหลกลับภูมิลำเนา ทำให้มีการกระจายเชื้อสู่ชุมชนมากขึ้น จึงเป็นที่มาของกิจกรรมรณรงค์ อสม. เคาะประตูบ้าน หลังสงกรานต์คนอยู่บ้านต้องปลอดภัย และชวนคนไทยฉีดวัคซีนช่วยชาติพร้อมกันทั้งประเทศ
เราปฏิบัติภารกิจในการเฝ้าระวัง คัดกรองทั้งคนที่อยู่ที่บ้าน และผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง หรือคนข้างนอกที่เข้ามาในชุมชน และให้ความรู้เรื่องการฉีดวัคซีน
เวลาไปตามบ้านในชุมชนนะคะ เราก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับโรค แล้วก็ย้ำเรื่องวินัยในการปฏิบัติตัว เพื่อป้องกันตนเอง คนในครอบครัว แล้วก็ป้องกันสังคม ด้วยการใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกต้อง เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร ลดการออกนอกบ้าน เสี่ยงกิจกรรมที่มีคนเป็นจำนวนมาก หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ วัดอุณหภูมิ สแกนไทยชนะ หมอชนะ ก่อนเข้าออกสถานที่สาธารณะทุกครั้งค่ะ
ในชุมชนของเราก็สิมีงานสีขาว สีดำ งานบุญ งานบวช งานสวด งานแต่งพวกนี้นะคะ อันตัวดิฉันนะคะ เป็น อสม. นะคะ ก็มีหน้าที่ไปคัดกรองโควิดเนาะ ในทุกสถานการณ์นะคะ
ในคำแนะนำในการปฏิบัติตัว ระหว่างรอประสานงานส่งต่อเจ้าหน้าที่ที่สาธารณสุขคอยติดตามดูแลกรณีกักตัวอยู่บ้าน 14 วัน เช่น การช่วยจัดหาอาหารยังชีพผู้กักตัว ผู้ได้รับผลกระทบ จัดเวรยามไปดูแลเด็กที่แม่ป่วยโควิด-19 ไปอยู่เวรประจำศูนย์กักตัวของท้องถิ่นเป็นต้น
นอกจากจิงคัดกรองเรื่องโควิด-19 แล้ว ก็อ่อนคำแนะนำเรื่องการฉีดแจะวัคซีน และช่วยเซ็นทะเบียนฉีดวัคซีน อสม. โมให้ดองว่างานที่พร้อมทั่วเถินก็คือ การส่งแจะอันกุยตะกอ กีดูแลกุยตะกอ เตอะดุงเตอะเตียง กีตรวจวัดความดันเบาหวานออนบริการแซมไซเตอะดุง ก็เนื่องจากโรงพยาบาลเนาะลดการออนบริการกุยตะกอแซง เจ้าหน้าที่ต้องกักตัว 14 ตะไง หรือบางแห่งโรงพยาบาลเนาะปิดเจ้าหน้าที่ที่ติดโควิด-19 ค่ะ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพและภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ภาครัฐและเอกชน ให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานของ อสม. เต็มกำลังศักยภาพ โดยมีการจัดส่งอาวุธเพื่อป้องกันตัวเองของ อสม. และเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ในการเฝ้าระวังป้องกันโควิด-19 ในชุมชน ด้านผลการดำเนินงาน อสม. เคาะประตูบ้านหลังสงกรานต์ระหว่างวันที่ 21 ถึง 28 เมษายน ไปแล้วถึง 7,328,861 หลังคาเรือน พบผู้มีอาการสำคัญและส่งต่อเจ้าหน้าที่ 3,474 คน นอกจากนี้ อสม. ยังมีผลงานในการแนะนำประชาชนลงทะเบียนรับวัคซีนโควิด-19 ถึง 3,724,613 คน และ อสม. ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วจำนวน 46,498 คน โดยได้รับครบทั้ง 2 เข็มจำนวน 17,031 คน เพื่อเป็นต้นแบบในการป้องกันโรค ลดอาการรุนแรงของโรค และเป็นตัวอย่างความรับผิดชอบต่อสังคม แม้เหนื่อยหนักและภาระที่ถาโถม อสม. ยังคงเดินหน้าชวนคนไทยร่วมใจกันไปฉีดวัคซีน เพื่อสังคมไทยสู้ภัยโควิดอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท รวมพลังในการสู้กับโควิดไปด้วยกันกับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ และเปี่ยมไปด้วยความหวังว่าเราจะเปิดประเทศได้เมื่อทุกคนปลอดภัย